เรามาชมไฮไลท์นะครับเกมแข่งขัน ระหว่างทีมชาติไทยครับพบกับทางทาจิกิสถานนะครับในศึก ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับชุด U ยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ ไทยก็เคลียร์บอลเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับชุดสีน้ำเงิน บอลทางซ้ายบอลเข้าช่องมาครับ เราสกัดไม่ดีช็อตนี้ครับจีน่าไปปั๊มกันครับแพรวาก็ช่วยปั๊มอยู่ช็อตนี้แล้วก็มาเข้าทางจีน่าดึงบอลแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ของทีมชาติไทยครับ นาทีที่ห้านะครับจากจีน่าทองผัด บอลจังหวะให้มาก็สวยแล้วนะครับ เราไปสกัดพลาดครับ ปั๊มบอลก็ขลุกขลิกมาเข้าทางอีกครับช็อตนี้ แย่งมาได้แล้วก็ฉวยโอกาสยิงเข้าไปนะครับ นำ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วครับ ทัพชบาแก้วชุด U ยี่สิบ ได้เฮก่อนเลยครับ บอลมาต่อนะครับของไทยให้เข้าช่องมาสวยแล้วครับแล้วดูจังหวะยิงก็ถือว่าเยือกเย็นเลยครับลูกนี้ ของทางสุพรรษานะครับนาทีสี่สิบห้านะครับ โอ้ให้สวยมากนะครับทวนรัตน์ แล้วดูจังหวะจับบอลระวังเท้ายิงก็ถือว่านิ่งจริงๆครับ ส่วนตัวเข้าไปเลย มาต่อครับจิรภาให้ตัดหลังลายแนวรับแล้วก็สกิดเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับโอ้ลูกนี้ สุดยอดเลยครับทางสุพรรษาครับนาทีสี่สิบห้าบวกสามครับ จังหวะสกิดใส่ก้อยครับ ส่วนตัว ทางมูนิซ่าครับ อีกหนึ่งจังหวะที่ถือว่าเยือกเย็นอีกแล้วนะครับ ทางสุพรรษา แล้วมาดูเนี่ยครับบอล เปิดเข้ามาครับยิงจังหวะแรกติดเซฟแล้วอีกทีหนึ่งเนี่ย ได้ซ้ำเข้าไปครับโอ้โหเป็น สี่ต่อศูนย์นะครับจากทางอาณาพรครับนาทีหกสิบสาม ไปอยู่ข้างในกันหมดนะครับ พยายามจะ แต่งหนีมาแล้วทำได้ดีครับปาดเข้ามาครับจังหวะเซฟแล้วเนี่ยครับไปรุมกันครับแล้วก็ฉวยโอกาสที่เติมมาแล้วสอดยิงเข้าไปเลยครับ ทางอาณาพรตัวสำรองครับในเกมนี้ ประตูแรกของเขาในรายการนี้ด้วยครับเราดูช็อตที่เป็นเตะมุมมาแล้วหม่งเข้าไปครับ จากแซนยาเลยครับนาทีหกสิบเจ็ด อีกหนึ่งแข้งสำรองครับ ที่ลงมาแล้วก็ทำสกอร์ได้ครับ โหหม่งนี่เฉียบคมเลยครับ พุ่งเสียบตาข่ายเข้าไปครับ แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้แล้วครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติทาจิกิสถานครับด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์ครับ